่ะพี่น้องเฮือนพอตู้แพทย์ไปตามท่านหมอมากกับหมอค้าเวียกเพื่นว่าต้อกล่าขึ้นมากำลังตั้งขึ้นได้ประมาณนี้แล้วพี่น้องเลยอาต้อาตมาสวายพี่น้องเฮือนหลังนี้กันเลยขักอลีนี่แน่นหนาใหญ่สูงพี่น้องเลยมาเฮ็ดมือแรกพี่น้องเลยเฮ็ด ตามงบประมาณหักได้แน่นใหญ่พี่น้องเลยฮะพี่น้องเลยตอนนี้เฮือนแพทย์ก็เริ่มตั้งเสาขึ้นแล้วกำลัง เรียมกระเคียมเห็ดไห้มันเที่ยงวันพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้ก่ะเขาหากระตั้งขึ้นมันก็นเลยมันข้างจะยังบ่อละเอียดปันไดพี่น้องเลยหลังจากที่เขาได้ทายลิปไปกับยังบ่มีเวลาอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าขาเห็ดเวียกเพราะอะไพี่น้องเลยเอาสบายดีทุกคนสบายดีเป็นไงมื่อยบอ่ทีมงานมือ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 อันนี้ก็คือ พอน้องแพทย์โดยโดยอันนี้เฝ้อุิอันนี้ก็คือคุณแมวน้ำคุณแมวน้ำไพยเอฟซีแตงแต่สมัยดังเดินั้งสมัยก้อนอาจจะจำได้เนาะก่อนก่อนนีเพ่นโตเป็นนุ่มๆแล้วไงซัมฟอร์แล้วบ่าจอยซาแนลอันนี้อ้ายใหญ่ลุงเวียงกับคุณหมูละสบายดี

นี่ยาเน่บอบอฟนี่ FC กับฉันอยากพังเสียงหงชีเขาก็ค้นหาเสียงหงชีน่ะะบอกว่าเจอที่อนก็เจอเจอแนวมาได้นะเอแนมาได้ ได้เลยมาตได้เลยอ่ะไปกระปุไปส่งไปเลยว่เป็นบ้านไม่เ็น้วลวอั้่ย่าเว่านี่นะไจังก้อนนี่ลามันจมันบเป็นเกับวิวเวลาดียดิโอ้ยมันทหรืมันท Yeah, เ,เลไอล้บอส hey, เอาไปตั้งไว้ผู้บาดนี่เนาะ <Hello. S 1> <c oughs> เออจะพังคัก <c oughs> เาเ <c oughs>

กาดกาดละมุ่งขึ้นดาดผ้าเนี่ยเห็นแล้วเนาะแบบมันต้องมีจอม

แล้วบ่แล้วไอ้บ่จะทีมุ้งกัได้นี่ยมันจำแหะมุ้งได้บ่ทำได้บ่บ่ลงได้ก็คูนนี่เนาะบ่บ่นลงอะไรเงก็คูนนี่เนาะมุ้งยอดลงกนได้มุ้งยดี๋ยวไปละมื่นนะเจ้วัดเลยได้เขาชื่อชื่อแนวมุ้งมาเลยน

สองไม่มัดนะสเมตรก็มีนกิเห็ดเ่นบอดบอสสองเมตรประมาณแปดทิปบอสบอสเมตรแปดสิปเหรอบอสราคาเท่าไหรี่ค่าเงียบค่าเงียบอันนี้เท่านี้แปดทิปแปดทินี่แหละประมาณนี้เอสองเมตรพอดีเนาะ2ปดทิ่ตัดิ ตอเลเขาบอกเนี่ยตอมันได้ขาเรียงงมาให้ทำใส่อยกันงงนอเอยูางน,นั้นปนะเอาซอ,อย่อยยมยมาบ่ได้สุ้นหมาละครั้งตอกไ้เลยคคบับ่ไนอันอันนี้ขอแค่นะขึ้นตอกเราต้อตอกไว้ก่อนอเดีวกันชุกมาแล้วีมันทำานินชมันมยููขึ้นตอกอีกพุ่น เอายู่ก็ได้เอายู่ก็ได้เอกไปเลยเห้ยบตะกอนนี่วาเอาตัวอีทุกครูเดียววะหยดไหนเน๊ะโยกข้างอยางไรอย่ได้ได้ย่งนี้มคข้างนะคข้างอะไรยิ่งเลงไปเนี่ยฮะไม่้ใส่ทั้งนี้ก็ได้พวแพทขึ้นไปแล้วมนาไว้ไดแล้วนี่ยิบเนี่ยแม่ยิบนะมาเตะเสาขึ้นข้างในเ่ย ยายไปขบป <มา S 1> ตีนเลฟาด้ยตีนฟาดก่ <c oughs> อนตอนนั้นได้มาจ่ยห้าบดแน่นะแต่พีน้องเหรเนาะสู่งานไอลีทีมงานนี่เป็นม,มืดม,ม,ม,มาให้งอ,อะไรเหไหมนึกนลันนึกไปเลยอะไบอสอะบเออคนทาจะได้แล้วมา่ยยิงเลยยิงเล เงายสงให้ง <emaal> mm ัดแบบนั้นบ่ซช่เงาตีเงดตีนี่มีเอ๊อบเงานะถลมพุ่นเออมาไปกินพุทธเห็นมันลมมันนั่นเดยเหตุต่ละคนบ่นนะเอาไม้เช่นนะถ้าว่ามันอันนั้นนะเงาแห่งมันเชุดนุทธมันพอดีลมไม้แล้วแบบเงาหลับหรือว่าอะไรนะให้บ่าวจอยได้ละเมื่อได้เราอื่นเรามาทำของแก่นั่นเรามีเวียกเลยนี่นรถรถมากินน้อยนะเอาไม้เช่นมานกาด đốt đã thay quá mặt là vay vai ow! What do vậy. Ow! Ngapi, dạy vậy. Mày để tiêu thương kỳ sắp chân sắp chân miệng. Ah, thương mày. Sự nhỏ, heng! Thương mày, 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 mày,

เด้พี่น้องเนาะเข็ดหลังใหญ่เลเกี่ยวกัตู๊แพร์ที่แรกว่าเย็ดหลังน้อยกว่านี้บัดยกขึ้นมันใหญ่พี่น้องเอ้ยมันเฉาได้แบบไม่ได้แบบแล้วมันใหญ่ว่าเย็ดพอจะลืมกระตูบได้จะมีว่าชื่อพ่อกระจาดที่พอดีสุณพอเล่นนี่เนาะรออยู่ดอกเพราะว่าเขาบริออร์เบดดี้เด้กหนึ่งสอง ตันน <muitas S 2> ี <sketches> ้เขากำไม้ห้าวี่ีนี่คู่กันได้พันลับแพได้มภาคเอาภาคกนี่เทไรโตเลยทีบดภาคตัวเดียวมานบดอกี่ัละขึ้นหลายลา

ขอผ้ามาเห็ดงานมือเดียวจะเอาผ้ามู่หรอเอาเอาลงล่างเลยงลงลก็ไดเอาูงทำไรก็ได้้อคิกครัว่าขึนเคยลงุงต้องขึดนเคยลูกเคยหนง,ง่ายลามอนนี้เจ้าไบเมื่อกี้

I'm done. เขาจับบันตะะคก็ตามหน้าดิขายข้าจะตงใช้เรล่าเป็นยับสองยับหลังค้าเขายับลัง้าเขาเข็นสันักเท่านหลายจยงไ่ได้ขอาัมาุกหมดกันเลการส่บพัดตื้นกวมานะ่

ちょっと待って、ステーブルだ。 yeah

กอาางต่อไป่ไปเราเอาไม้่งนีไม้แบบนี้คือจะกี่โมงน่ะเอาไม้แบบนี้งัดนี่แบบน้ำแบบจับนี่นี่คือนเสียบ่ยาบเือได้น่ะเออนี่จับนิเลยนตรน้นะครับจับัับแนไม้ด้อ ยาให้มาช่วยขึ้นนะยามาช่วยขึ้นเลไม่ไปห้องแล้วนะไม่้จับจับจับไปวจับช่วยขึ้นนะไม่เลยเข้าเจเอาบบ้จงขึ้นเลเก็บจะบองเอาไจัวดับ

บ้อล้วยูีแงางกันล้วยู่มัแือมันือะาเนาะาไงมันเลี้ยวล้ากันเลยเืึอนชั้นนแล้วนาะเขาป้ยวให่ตีแป้ง okay. ้อนน้บิดนี่อยมไเนาะใหญ่เยเจอผมเล็กมาเนาะบผยังกันนะยันกีแล้วตอกองะ ท้าวควอ่านะที่ละพอได้เนาะ